ฉันเป็นนักพากย์ เอาล่ะ คุณอิจิกะ ขอความกรุณาด้วยนะคะ เมื่อกี้นั่งลงไปกระโปรงเปียกเลยอ่ะเนี่ย เปียกเลย ไปเปลี่ยนซีละ
เอาล่ะ คุณอิจิกะ ขอความกรุณาด้วยนะคะ
เอออุ้ย
เฮ้ย อย่างที่เห็นนั่นแหละ ให้ทาครีมกันแดดยังไงล่ะคะ ถ้ารักษาสัญญาที่ให้ไว้กับสุภาพสตรีไม่ได้แล้วก็ก็ไม่สมกับเป็นสุภาพบุรุษหรอกนะคะ
ฉันเป็นนักพากย์ ฉันดีกับพวกสัตว์ นี่เป็นพรสวรรค์ของฉันไง
ฉันดีกับพวกสัตว์ นี่เป็นพรสวรรค์ของฉันไง
นะ ฉันเป็นนักพากย์อะอะอะบางทีฉันอาจจะคุ้นกับสัตว์เหมือนกันนะ ละมั้ง
อะอะอะบางทีฉันอาจจะคุ้นกับสัตว์เหมือนกันนะ ละมั้ง
ฉันเป็นนักพากย์ ไม่รู้จักเหรอคะ จิตันดะค่ะ จิตันดะเอรุค่ะ ฉันน่ะสงสัยจริงๆเลยค่ะ
เธอเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้จักเหรอคะ จิตันดะค่ะ จิตันดะเอรุค่ะ กระดาษข้อความเพียงหนึ่งเดียว ของชมรมแมงมุมโจโร ฉันน่ะสงสัยจริงๆค่ะ
ดีละ